กราบสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเอ่อ ดู คนโจม เหาะได้ครับพอกับน้องผมเองนี่ครับ โจมเหาะมาเบิ่งกันเลยครับ โจมตัวนี้ก่อนเลยครับ ว่ามีอย่างบ่ มาเบิ่งครับ ดูครับ
เออ
ดูการโจม
โอ้หมูไทยเลยหมูมีปลาไหลบ่ที่นี่
โอ้ไซยักษ์โอ้ หนูครับ
โอ้โห โคตรหน่อย
สองวัยรุ่นครับ โจมเหาะทางนี้ โอ้ระวังโดดครับ เอาขึ้นคูเลย
ว่า
โอ้โหครับ
โอ้โห
พ่อโคตร จุดครับ
นี่ไม่กี่เตา
เอาดึงออกไป
โอ้ย
เมาไป
นี่
คันมันบอก ครับสระที่โจม
มีกี่เตา
อู้กุ้งเป็นงามว่ะ
อุ้ยปลาโคน้อย
อุ้ย
เอาไปสิเต้ากินเขา
โอ้ย
หมู
เอา
อุ้ย
เซียนปลาจับไม่โดนแล้วครับเซียนปลาจับปลาไม่ได้ครับ ขนาดอยู่บนบกนะครับ
เออมันไม่มี ทำทำมันตัวบืนตัวนี้ มันน่าจะไปเอากูมาเอากูไม่มันบ่ฮู้
เฮ้ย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 งูครับงูงู
ว้ายเหี้ย
ไหน ไปปล่อยมันไป
งูปลา
หมูป่า ไอ้เหี้ย
เฮียเสด็จแล้ว เสด็จเลยครับ สะดุ้งครับเมื่อกี้
เห็นปลาไหลเนี่ย
ระแวงนะครับ หนึ่งทางนี้
เก็บเอา นี่กี่เต้าใหญ่ไหมอู้ กุ้ง กุ้งเอากุ้งมานี่
อืม แมงตับเต่า
นี่ดิ นี่กุ้งไหม ตัวงาม ต้องดึงออกนี้
นี่ลูกปลาไหลด้วย ลูกปลาไหล
นี่นี่ละ ลูกปลาไหลครับ นี่ละ นี่ไปทางนี้
นี่ก็ได้ปลาโคใหญ่อยู่
ตอบแทนให้อยู่
เออ
อยู่ในนี้ปลาเข็งไง โอ้นี่กะบุถ่ายรูปนี่ ไอ้งูปลาเข็งไงโอ้
เว้ย มันไม่ใช่หรอก
โอ้โหปด
ไปขิงครับโอ้
จริง งูงูงู
โห งูอีกแล้วครับโอ้งู งูครับตัวที่ เจอเมื่อก่อนครับ
อู้ตัวนี้ก็วะ
โอ้ยปล่อยลงน้ำครับ
นี่ปลาไหล
โอ้ยสองตัว โอ้ยสองตัวนะ สะสะดุ้งเลยครับเมื่อกี้ เลยครับ
ไม่ใช่หรอวะ
เลื้อยเข้าไปหญ้านะครับตรงนั้น ปลาไหลครับปลาไหล
โอ้ยมีแต่หมูหามเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย อะไรแต่งกันนะ
ไปหมดแล้ว
อะไรแต่งกันนะ
ไปหมดแล้ว
ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่ง เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ